เอาสบายดีเด้อพี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาสิลองมาตลาดสดบ้านเกินเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ที่ตลาดสดบ้านเกิน สิพาพี่น้องเลาะซื้อเครื่องอยู่ตลาดเนาะพี่น้องเฮาสิเอาไปกินอาหารแลงมื้อนี้ เบิ่งเฮาสิได้หยังแดกับบ่ต่งตอนนี้นะ ถ้าบ่ต่งเมียนรถเมียนหลางแล้วก็สิย่างพี่น้องตอนนี้เพิ่นเอารถไว้ในคอกอยู่ อืม นี่แหละพี่น้องตลาดสดบ้านเกินเด้อนี่นะ ใหม่ๆสดๆร้อนๆสี่โมงแลงพี่น้อง เลาะตลาดวันเกินเร่งด่วนเอาแบบเร่งด่วน อาหารแลงเนาะ ซื้ออาหารแลงมื้อนี้นะ กับบ่อตรงเลาะจ่ายตลาดวันเกิดมื้อนี้นะ ตลาดสดวันเกิด แกงมักน้ำเนาะกินปลาหลายแล้วเนาะกินแกงมักน้ำเนาะ ของกินของขายตลาดแลง บ้านเกินเด้อพี่น้องอันนี้ ตลาดสดบ้านเกิน
ป่นนะ
กินปลาหลายกินปลามองหลายแล้วกินแกงมักน้ำ กิโลสามสิบห้าพันเนาะ ของคัก อืมมักอันน้ำน้อย
อืมเดี๋ยวได้ปาก กินซองอันนี้ซอง
คักเนาะ
สองเงินทอนเลยเด้อซื้อเครื่องทอน คูณแสนหนึ่ง ตาโอนอะไรเพื่อน
อืม ซื้อเพิ่นซะเอาเงินเพิ่นอีกเนาะ
อืมเดี๋ยวเอามักเล่นเอามักเล่นไปเที่ยวมาอื่นมักเล่นง่ายเด้อ
ใส่เออมักเล่นง่ายเด้นี่ เอามักเล่น มักเล่น ก็มีแต่ของคักๆนี่
สิบห้าพันพอดีเป็นห้าสิบพัน
หัวข่าอ่อนเนาะ ใครแต่เขาก็มีแล้วหัวข่านี่
พอดีเป็นห้าสิบพันนะ แต่บางนามันอยู่เป็นห้าสิบนะ
อืม จ่ายง่ายเอามาหิสีหิ้วให้ ไป สองอย่างห้าสิบพัน เบาๆ อืม เคยถ่ายแต่ตลาดสดรัสเซีย เจอตลาดสดลาวมึงดู เอ๊ะนึ่งมักต้นนี่นี่ <laughs> เอาอย่างอีกบ้านี้ ของหวานได้บอกวะ เออ
นี่นี่นี่อันนี้
คนก็ได้เนี่ย
เอาถุงเดียวก็ได้นะสิหลาย
อ๋อ สองของ
ของหวาน
อันนี้ก็ของจ้า
เออขนมจืนกล้วยมึงดู
ขนมจีนกล้วย
ซื้อขนมจืนกล้วยมึง มาตลาดมึงกินขนมจืนกล้วย
กินแล้วนะบ่มีก็บ่
บ่มีได้เนาะแม่เนาะ
บ่มีก็บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดกินเลย
อืม
เอาเท่าไหร่
จะสาวพันพอแล้วแม่เอาสาวพันเนี่ย
สาวพันเอาแต่ขนมจืดนี่บอก
อืมเป็นขนมจืนกล้วยนะ
สองตอนแม่สอง
อืม กรอบๆเลยเนาะ เอาตุ่มมีตุ่มอีก เอาขอบใจแม่ เฮงๆมันๆ ไป อย่างอีกเอาอย่างอีก พอแล้วติวะ ย่างไปอันนี้เนาะเสี่ยวอย่างอีก มักต้องเดี๋ยวบอก ต่ำใส่กระปูนะ บ่บ่
มนเอามา
ขึ้นเอาบ่เอาก็ขึ้นเอาก็ได้นะ อันนี้ก็คักเลยนี่นะ ทำไมหมกบัวยำไง ป่า ปลาเข่ง ของขายหลายๆเอา อาหารเทินที่ได้พี่น้องเอ้ย เร่งด่วนแบบเร่งด่วนไปเมื่อ ไปกับตา อืม เอาให้เมียหิ้วได้ พาเมียเพิ่นมาออกเดทนี่เนาะแล้วก็อาหารแบบเร่งด่วนกับบ่ตรง ซื้อมักน้ำมักเล่น ปลาแห้ง ไปกินอ้อขนมจืนกล้วย เอาบายบายพี่น้องเลยสำหรับตลาดสดบ้านเกินมื้อนี้ แบบเร่งด่วน